เบิ่งเด้อพี่น้อง สร้างวีรกรรมอีกแล้วซิดนีย์ของแม่นี่นะ ซิดนีย์จ๋าหนูหนูโอ้ยบัดนี้เนาะเวียงเวียงมากินนมเร็ว ซิดนีย์ โอ้ยใจสิขาดเลยบัดนี้สาวตุ้มนะ เข้ามาลูก โอ้ย หน้าต่างเปิดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยหล่อนออกไปทางนอกสาวตุ้มสิไปเอาขนมมารอเธอซิดนีย์เห็นบ่ขนมนี่ลูก หนู ซิดนีย์ มาเอาขนมลูกมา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 ให้ได้ เข้ามามันสิเหียปุกลงไปทางนอกนั่นน่ะว้าย ทำให้แม่ตื่นเต้นหวาดเสียวแทนลูกหลา เฮ้อ ซิดนีย์ของเล่นเต็มเฮือนกับบ่เล่นสิไปยืนง่อยหน้าต่างพี่น้อง ฮะ เอ๊ะเฮ็ดทำให้แม่ตื่นเต้นหวาดเสียวเนี่ย เฮ้อ กินบ่ขนมอ่ะ หนูจะเอาขนมไหมล่ะลูก เอาไหมคะเอาบ่หนมอ่ะเอาบ่ เอาหนมไหมคะ เอาบ่หนมน่ะโอ้ยคนเก่งมันสิกินขนมได้นี่ จะเอาไหมคะเอาไหมลูก เอาเอาหนมนั่งลง เอาหนมต้องนั่งลงเดี๋ยวแม่ให้กินหนมมา มา มา มาอ่ะสวัสดีค่ะมาม่าก่อน สวัสดีค่ะแม่ก่อน ไหนมืออยู่ไหนเอามือมาให้แม่ เอามือมาให้แม่ก่อนเอามือมามือมา มือมาโอ้ยแม่ก็นั่งสงะเด้ <laughs> แม่ก็นั่งสงะเด้แม่น่ะ <laughs> เลิกงานมาเดี๋ยวนี้แม่ก็ได้ <laughs> สงะได้อยี่บอกกินหอย กินหอยตายได้ <laughs> ได้อยี่บอกกินบอกหอยขวามันตายเลยลูกเอาเดี๋ยวแม่แม่เปิดแม่เปิดเปิดเปิดอืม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 นั่งลงก่อน <laughs> เหม็นคืนบ่ <laughs> เกี่ยงแอดแซดโบเบแล้ว เรียกกินอยู่มือ เบิดละลูก เกี่ยงแอดแซด แม่ก็นั่งสงะ ก็ได้กินบักหอยบ่ <laughs> ได้ยี่บอกกินบักหอยขัวเน่าน่ะลูก โอ้ยมันหมดแล้วโบเบแล้วไม่มีแล้ว เก่งมากหมดแล้วเดี๋ยวรอกินมื้อเย็น มื้อเย็น มื้อบ่ายของเล่นของว่างหมดแล้วโบเบ้แม่ก็นั่งสะงะ <laughs> ซิดนีย์ก็เห็นแม่นั่งซะงะ <laughs> เก่งหลายลูกหลานแม่โอ้ยหมดแล้วลูกอันนี้กินไม่ได้ นี่กินบ่ได้มันสิติดคอ นะคะเอาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะแม่ก่อนขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งซิดนีย์กินอาหารแล้วก็เบิ่งแม่นั่งสงะ <laughs> นะคะ bye bye นั่นน่ะเลียปากละเลียมือละ ซิดนีย์แมวที่เก็บมาจากถังขยะ เป็นแมวตกสวรรค์ มาอยู่บ้านกับมาม่า ก็อยู่แบบพอเพียง แม่ไปทำงานนู้ก็อยู่บ้านคนเดียว แม่กลับมาแม่ก็ให้กินขนมคนเก่งนะอืมเอ๊หมดแล้วลูกไม่มี โบเบแล้วเกี่ยงแอดแซดแล้วมาแรงจังกินข้าวเนาะลูกเนาะ มาแรงค่อยกินใหม่ อันนี้หมดแล้วเลียมือแม่นี่ หมดแล้วลูกหมดแล้วก็ยังว่าห่วยโอ้ย ซิดนี่จ๋า ซิดนี่ของหมอหมอนี่ซิดนี่ของหมอหมอนี่ซิดนี่ของหมอหมอนี่หืม หืม อิ่มแล้วเจ้าจะนอนที่ตรงไหนยังไม่อิ่มหรอก กินของเล่นกินของว่างเฉยๆแล้วเดี๋ยวตอนเย็นค่อยกินนะลูกนะ นะคะ หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วของว่างอะหมดแล้วเดี๋ยวตอนเย็นค่อยกินอาหารมื้อหนักนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ไปล้างสามสิบกีบก่อนจังสิมาเล่นน้ำอีหลา ออกไปทางพุ่นก็สิออกหน้าต่างสาวตุ่มสิไปอัพหน้าต่างย่านเธอออกไป ตกหวำลงไปหาโอ้ยก็ใจหลุดใจขาดที่จังไหนเลยวันเนี้ย ใช่ไหมลูก ซิดนีย์ ซิดนีย์ เออลงไปบ่จักฮอดซื้อเจ้าของเบิ่งส่ง ยามไปโรงเรียนเขาเอิ้นสิขานจังไดล่ะลูกเอ้ยคันบ่จักซื้อเจ้าของ ฮะ ซิดนีย์ ซิดนีย์จ้า ซิดนีย์จ้า ซิดนีย์บ่ได้สนใจแล้วซิดนีย์กับซิดนีย์ ซิดนีย์ซิดนั่นซิดโน่น <laughs> ซิดนีย์นะไม่ใช่เมลเบิร์น <laughs> bye bye ค่ะเดี๋ยวมาม่าไปอาบน้ำก่อน นะคะ เดี๋ยวมาม่ามาเล่นด้วยนะลูกนะ นะซิดนีย์คนเก่งโอ้บสนมึงอย่าไปขึ้นหน้าต่างนะตายคอรอเลย